ผมจะพูดตรงๆเลยนะครับ คือผมเนี่ยไม่ค่อยจะตื่นเต้นกับ Resident Evil Requiem เท่าไหร่หรอกนะ <laughs> เอาจริงๆผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละครับ แต่ใจจริงเนี่ยร้อนยิ่งกว่าถูกเนเมซิสไล่แล้วนะ ในตัวอย่างแรกของเกมเนี่ยเราเคยไลฟ์วิเคราะห์กันไปแล้วนะครับ ใครที่พลาดเนี่ยก็ลองย้อนไปดูกันได้เลย แต่ในคลิปนี้แหละจะมันกว่าเดิม เพราะเราจะมานั่งเจาะลึกกันจากตัวอย่างใหม่จากงาน Gamescom และตัว demo ที่เพิ่งปล่อยมาแบบสดๆร้อนๆเลย นอกจากนั้นยังมีข้อมูลใหม่ที่โผล่ออกมา และก็เบาะแสบางอย่างที่ซ่อนเอาไว้ ที่หลายคนอาจจะยังไม่ทันสังเกต วันนี้ทาง Raccoon Broadcast ก็จะมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็มาลุยกันได้เลยครับ ในตัวอย่างที่สองที่เราได้รับชมกันจะเป็นฉากย้อนอดีตที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบ นะครับ หรือก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนภาค Village หนึ่ง ปี ถ้าหากถามว่าเรารู้ได้ยังไง นั่นก็เพราะว่าตัวเกมภาค Requiem ทางทีมงานได้ออกมายืนยันอย่างเป็นทางการว่าจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบแปด หรือก็คือเหตุการณ์ สามสิบ ปีให้หลังจากการแพร่ระบาดของเชื้อ T ไวรัสใน Raccoon City ซึ่งในตัวอย่างแรกของเกมเนี่ยผู้บังคับบัญชาการ เอฟ บี ไอ อย่างนาธานเดมซีเขาได้บอกกับเราว่าอเลซาแอชครอฟต์นั้นเสียชีวิตไปเมื่อ แปด ปีก่อน นั่นทำให้เราต่อจิ๊กซอว์ได้เลยว่าฉากในตัวอย่างที่สองนี้ก็คือช่วงในปี สองพันยี่สิบ นั่นเองครับเรื่องราวในตัวอย่างนี้จะเกิดขึ้นที่โรงแรมเวนวูดโฮเทลที่นั่นเองเราจะได้เห็นเกรซตัวละครเอกของภาคนี้ที่ยังอยู่ในช่วงวัยรุ่น เธอกำลังนั่งพิมพ์งานอยู่บนเตียงในห้องพัก ไม่นานนักอเลซ่าแม่ของเธอก็ได้เดินเข้ามา ทั้งคู่พูดคุยกันตามประสาแม่ลูก อเลซ่าแสดงความเป็นห่วงที่เกรซทำงานจนดึกทำให้บรรยากาศดูเหมือนทุกอย่างยังปกติดี แต่ความปกตินั้นก็พังทลายลงทันที เมื่อมีสายโทรศัพท์ปริศนาโทรเข้ามา คำถามเพียงประโยคเดียวดังขึ้นจากปลายสายว่า คุณใช่ครอบครัวแอชครอฟต์หรือเปล่า เกรซเผลอตอบไปว่าใช่ค่ะ แล้วสายก็ถูกตัดไปในทันที ก่อนที่ไฟทั้งโรงแรมจะดับวูบลง อเลซ่าที่ดูเหมือนจะรู้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น เธอก็ได้แสดงอาการกระวนกระวายทันที และพูดขึ้นว่าพวกมันกำลังมา พร้อมสั่งให้เกรซรีบเก็บข้าวเก็บของเพื่อหนีออกจากโรงแรมโดยเร็วที่สุด เกรซเองเต็มไปด้วยคำถาม แต่อเลซ่าก็ตอบสั้นๆว่าตอนนี้ยังไม่ใช่เวลา ทั้งสองคนรีบหลบหนีออกจากห้องพัก โดยที่เกรซยังไม่ได้เก็บข้าวของเลยด้วยซ้ำ และในซีนนี้เองเราจะได้เห็นอเลซ่าหยิบปืนพกออกมาจากกระเป๋า เป็นรายละเอียดเล็กๆที่สำคัญมาก เพราะจากเกมเพลย์ที่ถูกโชว์ในงาน Capcom Spotlight ดูเหมือนว่าปืนกระบอกนี้จะตกทอดไปอยู่ในมือของเกรซในอนาคตด้วยนั่นเองครับ อีกจุดที่น่าสนใจก็คือการ transition จากฉาก cutscene เข้าสู่เกมเพลย์ซึ่งต้องบอกเลยว่าทำได้แนบเนียนมากๆ ทำให้เราแทบไม่รู้สึกถึงรอยต่อเลยครับ เหมือนเรากำลังนั่งดูหนังสยองขวัญที่สามารถหยิบจอยขึ้นมาเล่นต่อได้ในทันที เมื่อฝ่าความมืดลงไปยังชั้นล่างของโรงแรม เกรซและอเลซาจะได้พบกับเจ้าหน้าที่โรงแรมคนหนึ่ง เขาเข้ามาขอโทษด้วยท่าทีสุภาพ และบอกว่าจะรีบแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นโดยเร็วที่สุด แต่ก่อนที่คำพูดนั้นจะจบลง ชายปริศนาก็ได้ปรากฏตัวขึ้น และฆ่าเจ้าหน้าที่คนนั้นต่อหน้าต่อตาพวกเธอในทันที จากใบหน้าและท่าทางของชายคนนี้ เราจะเห็นได้ชัดว่าเขาได้ติดเชื้อไวรัสบางอย่างเข้าไปแล้ว และตรงนี้เองที่ทำให้เกิดคำถามขึ้นว่า เขาอาจจะเป็นคนเดียวกับที่โทรเข้ามาหาเกรซก่อนหน้านี้ เพื่อยืนยันว่าเธอคือครอบครัวแอชครอฟหรือเปล่า หรือถ้าไม่ใช่ก็เป็นไปได้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังก็อาจจะมีองค์กรปริศนาที่เป็นคนโทรมาก่อน ก่อนที่จะส่งอาวุธชีวภาพตัวนี้เข้ามายังโรงแรมครับ หลังจากเหตุการณ์สยองตรงหน้า เกรซเนี่ยแสดงอาการหวาดผวา และตื่นตระหนกอย่างเห็นได้ชัด แต่อเลซ่าก็รีบเข้ามาโอบกอดลูกสาวเอาไว้ และบอกกับเธอว่าเกรซคือความหวังเดียวที่เธอมี หากทั้งสองรอดออกไปได้ เธอสัญญาว่าจะอธิบายทุกอย่างให้เกรซฟัง แต่ในจังหวะที่ดูเหมือนความหวังจะยังพอมีอยู่ อเลซ่ากลับถูกฆาตกรรมต่อหน้าต่อตาลูกสาวของเธอเอง ซึ่งนี่ก็คือค่ำคืนสุดท้ายที่ทั้งสองได้อยู่ด้วยกัน เป็นไปได้นะครับว่าการที่เกรซตัดสินใจเข้ามาเป็นเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ก็อาจไม่ใช่เพียงเพราะหน้าที่การงานเท่านั้น แต่เป็นเพราะเธอต้องการสืบหาความจริงเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมแม่ของเธอ และอาจจะเป็นการเดินตามรอยที่อเลซ่าเอง พยายามไล่ตามมาตลอดก็เป็นได้ครับ ส่วนสิ่งที่อเลซ่ากำลังไล่ตามอยู่นั้น ตอนนี้ยังคงเป็นปริศนาครับ แต่จากข้อมูลที่เราพอจะรู้ได้ ก็คือเธอกำลังสืบเกี่ยวกับคดีคนหายลึกลับ และนั่นเองที่ทำให้ในปี สองพันสิบหก เธอตัดสินใจเดินทางไปยังเมืองดาววีรัฐลุยเซียนา เพื่อสืบเรื่องคดีคนหายที่บ้านตระกูลเบเกอร์นั่นเอง และเป็นไปได้ครับว่าการขุดคุ้ยความจริงของอเลซาอาจเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่ผู้คนได้หายตัวไปอย่างปริศนา หรือกำลังถูกฆ่าปิดปากไปทีละคน และเมื่อเธอเข้าใกล้กับความจริงมากขึ้น มันก็อาจนำเธอไปสู่ชะตากรรมเดียวกันกับเหยื่อหลายๆคน นั่นก็คือการถูกสั่งเก็บนั่นเอง ต่อมามาพูดถึงเรื่องข้อมูลของเกมกันบ้างครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ Capcom ได้ออกมายืนยันด้วยตัวเองแล้วว่า Resident Evil Requiem จะมาในรูปแบบเกมเล่นคนเดียวอย่างเป็นทางการ หลังจากที่ช่วงแรกเนี่ยมีแผนจะทำเป็นเกมออนไลน์แบบ Open World แต่สุดท้ายโปรเจกต์นั้นก็ถูกยกเลิกไปครับ Resident Evil Requiem จะให้ผู้เล่นสลับมุมกล้องระหว่าง First Person หรือมุมมองบุคคลที่ หนึ่ง กับ Third Person มุมมองบุคคลที่ สาม ได้ตามสะดวก ทีมงานระบุว่าต้องสร้างโมเดลและแอนิเมชันใหม่ทั้งหมดสำหรับแต่ละมุมกล้องเพื่อความสมบูรณ์แบบ ทั้งการออกแบบ User Interface การ balance การสร้างเสียง และอื่นๆอีกมากมาย เรียกได้ว่าเปรียบเสมือนพวกเขานั้นกำลังทำสองเกมในเกมเดียวเลยทีเดียวครับ ในเกมภาคนี้เราจะได้ตัวคุณโคชินากานิชิผู้กำกับเกม Resident Evil เจ็ด และ Resident Evil Revelation ภาค หนึ่ง กลับมาคุมบังเหียนอีกครั้ง โดยแนวคิดหลักของภาคนี้ก็คือความสยองขวัญที่น่าติดตาม ที่จะดึงดูดให้ผู้เล่นอยากเล่นต่อไปแบบวางจอยไม่ลง โดยในภาคนี้เองก็จะหยิบเอาแก่นความกลัวของ Resident Evil เจ็ด มาอัปเกรดให้เข้มข้นยิ่งขึ้นด้วย และถ้าหาก สอง ภาคก่อนอย่าง Resident Evil Village และ Resident Evil สี่ Remake โฟกัสไปที่บรรยากาศชนบทและธรรมชาติ ใน Resident Evil Requiem จะเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศกลับไปสู่ความดิบกระด้างของเหล็กและเมือง เพื่อให้ผู้เล่นสัมผัสกับความรู้สึกกดดัน ปิดทึบ และลึกลับกว่าเดิม ในสไตล์ที่ Resident Evil สอง และ Resident Evil สาม เคยทำเอาไว้ครับ ตัวละครเอกของเกมภาคนี้แน่นอนอยู่แล้วว่าก็คือ Grace Ashcroft เจ้าหน้าที่สืบสวนของ เอฟ บี ไอ ผู้มีนิสัยเก็บตัวและหวาดกลัวง่าย ทีมพัฒนาต้องการให้ผู้เล่นสัมผัสกับความสยองไปพร้อมๆกับเธอ และได้เห็นการเติบโต การรับมือกับความกลัวของตัวละครนี้ ผู้เล่นจะได้ผูกพันกับเธอมากขึ้น เมื่อดำดิ่งผ่านเรื่องราวและอดีตที่ถูกเปิดเผยภายในเกมครับในตอนแรกนั้นทางทีมงานนั้นอยากจะนำ Leon S. Kennedy มาเป็นตัวละครเอกของเกมภาคนี้ แต่คุณโคชินากานิชิให้เหตุผลว่าตัวละครอย่างลีออนนั้นได้เผชิญหน้ากับเรื่องราวสยองขวัญมามากมาย จนเขาไม่น่าจะหวาดกลัวกับอะไรอีกแล้ว การที่เราจะให้เขาตกใจกลัวกับเรื่องเล็กๆน้อยๆก็คงจะไม่เหมาะกับธีมเกมของภาคนี้มากนัก เพราะฉะนั้นแล้วเกรซจึงเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมกว่านั่นเอง แต่เขาก็ไม่ได้ยืนยันนะว่าลีออนจะไม่กลับมาในภาคนี้ชื่อภาค Requiem ของภาคนี้หมายถึงบทเพลงไว้อาลัยที่จะสื่อถึงการสูญเสียในอดีตของเกรซและเป็นการไว้อาลัยต่อเหยื่อทั้งหมดจากเหตุการณ์ใน Raccoon City และผู้เล่นจะได้พบกับความหมายที่ลึกซึ้งมากกว่านี้อีกเมื่อได้เล่นตัวเกมตัวเต็มครับเนื้อเรื่องของ Resident Evil Requiem จะดำเนินหลังเหตุการณ์ Raccoon City สามสิบ ปี และจะเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ซีรีส์ Resident Evil ครบรอบ สามสิบ ปีพอดีด้วย ซึ่งทางทีมงานเนี่ยก็จะนำองค์ประกอบ เนื้อหาและกลิ่นอายจากประวัติศาสตร์ สามสิบ ปีของ Resident Evil มารวมเอาไว้ในภาคนี้ภาคเดียวแทบทั้งหมด เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ สามสิบ ปีของซีรีส์อย่างภาคภูมิ และตัวเกมภาคนี้จะยังเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดของแฟรนไชส์ Resident Evil ด้วยครับ และเมื่อเราพูดถึงข้อมูลของ Resident Evil Requiem สิ่งหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามเลยก็คือ การแสดงผลของหน้าจอครับ เพราะภาพที่สวยและคมชัด จะช่วยเพิ่มความสยองและอารมณ์ของเกมได้อย่างเต็มที่สำหรับใครที่อยากสัมผัสประสบการณ์สยองขวัญให้เต็มอรรถรส ผมก็ขอแนะนำให้รู้จักกับ เอ็ม เอส ไอ MPG สองเจ็ดสี่ URDFW E หนึ่งหก เอ็ม เพราะหน้าจอตัวนี้ถือว่าเป็น หนึ่ง จอ สอง ความละเอียดที่มาพร้อมกับ panel mini แอล อี ดี ที่จะมอบ contrast ให้แบบจัดเต็ม ทุกฉากมืดหรือฉากสว่าง ก็เห็นรายละเอียดได้อย่างชัดเจน ทีเด็ดของหน้าจอนี้ก็คือ Dual Mode สำหรับเกมเมอร์โดยเฉพาะ ถ้าเล่นเกม Triple A แบบเต็มกราฟิก ก็สามารถปรับความละเอียดเป็น โฟร์ เค หนึ่งร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ได้เลย ลื่นไหล ชัดแจ่มสมจริง แต่ถ้าหากคุณเล่นเกม shooting เน้นยิงไวๆ แบบไม่สะดุด ก็สามารถปรับเป็น Full เอช ดี สามร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ได้ทันที บอกเลยครับว่า หน้าจอนี้จะช่วยให้เราอินกับทุกฉากของ Resident Evil Requiem ไม่ว่าเราจะเล่นด้วยมุมกล้องแบบไหน ชนิดที่คุณจะอินกับทุกฉากหนีตาย และทุกความสยองได้เต็มอรรถรส ถ้าใครสนใจอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมของหน้าจอจาก เอ็ม เอส ไอ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ นอกจากตัวอย่างใหม่ที่เปิดตัวในงาน Gamescom ไปแล้วนะครับ ทาง Capcom เนี่ยก็ยังนำ demo แรกของเกมไปให้ผู้ร่วมงานได้ลองเล่นกันด้วย ซึ่งแน่นอนว่าก็มีคลิปจากสื่อออนไลน์ต่างๆ ออกมาให้เราได้ดูกันเต็มไปหมดเลย และในคลิปนี้เราก็จะมานั่งวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันครับ demo จะเปิดฉากมาที่เกรซฟื้นขึ้นมาในสถานที่ลึกลับแห่งหนึ่ง พร้อมร่องรอยบาดเจ็บบนร่างกาย เธอถูกจับมัดไว้กับเตียง แถมยังอยู่ในสภาพกลับหัวอีกต่างหาก และเหมือนจะมีใครบางคนกำลังดูดเลือดของเธอออกไปอย่างต่อเนื่อง ทำให้เราได้รู้เพิ่มเติมว่า ใครหรือองค์กรใดกำลังต้องการเลือดของเธออยู่นั่นเอง ท่ามกลางความสับสน เกรซพยายามตั้งสติก่อนจะใช้ไหวพริบของตัวเอง ดึงสายน้ำเกลือ จนทำให้ขวดเลือดแตกออก กลายเป็นเศษแก้วแหลมเหมือนปากฉลาม และเธอก็ได้ใช้มันตัดเชือก ปลดพันธนาการของตัวเองออกมาได้สำเร็จภายในห้องนี้ เกรซจะได้พบกับเอกสารลึกลับ ที่ดูเหมือนจะมีใครบางคนจดบันทึกอาการของเธอเอาไว้ หลังจากการถูกเจาะเลือดด้วย ซึ่งเบาะแสนี้เองก็พาเราไปรู้จักกับสถานที่แห่งนี้ ซึ่งมันก็คือ Rose Hill Chronic Care Center คลินิกเก่าแก่ที่ถูกก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด และที่น่าสนใจก็คือ สถานที่แห่งนี้เคยถูกกล่าวถึงมาแล้วหนึ่งครั้งใน Resident Evil Outbreak อีกด้วยครับ แต่ทางผู้กำกับก็ได้ออกมายืนยันผ่านบทสัมภาษณ์แล้วนะครับ ว่าคลินิกแห่งนี้จะไม่ได้ตั้งอยู่ใน Raccoon City ครับ ใน demo นี้ตัวเกมยังไม่มีฉากต่อสู้กับศัตรูโดยตรง ผู้เล่นจะต้องอาศัยการหลบซ่อน และแก้ปริศนาเพื่อหาทางหนีออกจากพื้นที่นี้แทน ซึ่งก็จะมีรายละเอียดเล็กๆ อย่างการเก็บขวดแก้วมาใช้ปาเพื่อสร้างเสียงล่อศัตรูไปทางอื่น หรือการกดนั่งเพื่อลอบเร้น ซึ่งตรงนี้ก็ดูจะเป็นระบบเดียวกับ Resident Evil สี่ Remake ที่แฟนๆ คุ้นเคยกันดี แต่จุดที่เป็นไฮไลท์ของ demo ก็คือการปรากฏตัวของศัตรูตัวใหม่ ที่ทั้งสยองและน่าขนลุกสุดๆ ถึงตอนนี้เรายังไม่รู้ชื่ออย่างเป็นทางการ แต่ในโลกอินเทอร์เน็ต ผู้คนต่างพร้อมใจเรียกเธอว่า Big Mama ไม่ใช่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะ Big Mama เป็นศัตรูที่มีบทบาทคล้ายกับแจ็คเบเกอร์ใน Resident Evil เจ็ด มิสเตอร์ X ใน Resident Evil สอง และ Lady Dimitrescu ใน Resident Evil Village ที่จะคอยไล่ตามผู้เล่นไปทั่วพื้นที่แบบไม่หยุด แต่สิ่งที่ทำให้เธอน่ากลัวกว่าที่เราเคยเจอมาก็คือ ระบบ เอ ไอ แบบ Dynamic ที่มันจะคอยออกไล่ล่าผู้เล่นคล้ายกับเอเลี่ยนในเกม Alien Isolation ครับ เธอสามารถพังกำแพง มุดขึ้นเพดานโผล่มาดักทาง หรือแม้แต่เขวี้ยงรถเข็นใส่ผู้เล่นได้ทุกเมื่อ ทำให้ทุกก้าวที่เราเล่นเต็มไปด้วยความกดดัน และกลายเป็นฝันร้ายครั้งใหม่ของแฟน Resident Evil อย่างแท้จริง นอกจากนี้ใน demo ตัวนี้ยังมีการเปิดเผยรายละเอียดสำคัญอีกเล็กน้อยครับ นั่นก็คือ Big Mama ไม่สามารถเข้ามาในพื้นที่ที่มีแสงไฟได้ เวลาเธอพยายามเข้ามา เราจะเห็นได้ชัดเลยว่า ผิวหนังกับเนื้อเยื่อของเธอถูกเผาไหม้ละลายออกมาแบบน่าขนลุกสุดๆ ตรงนี้เลยทำให้เราสันนิษฐานได้ว่า ผู้ติดเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่นี้อาจจะมีจุดอ่อนอยู่ที่แสงสว่าง หรือแสงอาทิตย์นั่นเองครับ อีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจก็คือ มุมมองการเล่นที่ให้เลือกทั้ง first person และ third person ซึ่งให้อารมณ์ต่างกันชัดเจนเลยครับ ถ้าเล่นแบบ first person บอกเลยว่าโอ้โห กดดันขั้นสุด หลอนแบบระยะประชิดไปเลย ผู้เล่นจะได้ยินเสียงเกรซร้องไห้ กรีดร้อง และแสดงความหวาดกลัว แต่ถ้าเป็น third person เราจะได้เห็นแอนิเมชันของ Grace ที่วิ่งหนีตายแบบโซซัสโซเซ สะดุด ลื่นเลือดหกล้มระหว่างถูกไล่ล่าที่ดูสมจริงไปอีกแบบ ซึ่งในแต่ละมุมมองก็จะให้บรรยากาศที่ไม่เหมือนกันครับสำหรับใครที่เลือกไม่ถูกว่าจะเล่นมุมมองไหนดี เกมเขาก็ใจดีครับ เพราะจะมีข้อความเตือนขึ้นมาเลยว่า ฉากต่อไปนี้จะเหมาะกับมุมกล้องแบบ first person นะ คุณอยากจะเปลี่ยนไปเล่นแบบนั้นไหม ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อยู่ที่ผู้เล่นเลยครับ ว่าจะทำตามคำแนะนำของเกมหรือเปล่า หรือจะเล่นในแบบที่เราถนัดก็ย่อมได้เช่นกัน ส่วนสุดท้ายคือเรื่องของหน้าต่าง Inventory ในภาคนี้หน้าตาเนี่ยก็ยังออกมาคล้ายกับ Resident Evil เจ็ด Resident Evil สอง Remake และ Resident Evil สาม Remake แต่สิ่งที่ผมยังไม่แน่ใจก็คือ เวลาที่เราเปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมา เกมจะ pause เหมือนกับ Resident Evil สอง กับ Resident Evil สาม หรือเปล่า หรือจะเป็นการเปิดแบบ Real Time เหมือน Resident Evil เจ็ด กันแน่ อันนี้คงต้องรอ Capcom ออกมายืนยันกันอีกทีครับ นอกจากข้อมูลที่เราได้เห็นกันไปในตัวอย่างและ demo แล้วนะครับ ยังมีแฟนเกมตาไวที่ไปสังเกตเจอรายละเอียดเล็กๆ จาก Instagram Story ของผู้กำกับ อย่างคุณโคชินากานิชิอีกด้วย โดยเขาเนี่ยได้โพสต์รูปเสื้อ Resident Evil Requiem ที่มีข้อความ lore ของเกมภาคนี้ซ่อนเอาไว้ด้วยครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ที่เสื้อนั้นมีการเอ่ยถึงโครงการ Elpis ที่อาจจะกลายเป็นหัวใจหลักของเนื้อเรื่องในภาคนี้ ถึงแม้ว่ารูปจะดูเบลอๆ มองไม่ค่อยชัด แต่ก็อย่างที่รู้กันนะครับ ต่อจะให้ไม่ชัดยังไงเนี่ย ก็ไม่มีอะไรมาหยุดความอยากรู้อยากเห็นของแฟน Resident Evil ได้หรอกจริงไหมครับ โดยเนื้อความที่เห็นได้จากเสื้อเนี่ยบอกเราประมาณว่า เมื่อเดือนที่ผ่านมา รัฐบาลสหรัฐได้ประกาศขยายเวลาการกักกันเมือง Raccoon City ออกไปจนถึงปี สองพันสี่สิบ โดยจากแผนเดิมที่จะสิ้นสุดในปี สองพันยี่สิบหก เมืองนี้ยังคงอยู่ภายใต้กฎอัยการศึกและมาตรการควบคุมอย่างเข้มข้น หลังจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่เทือกเขาอาเคลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งได้สร้างความหวาดกลัวว่าหายนะในครั้งนั้นอาจปะทุซ้ำขึ้นอีกครั้ง รัฐบาลสหรัฐจึงได้จัดตั้งโครงการที่มีชื่อว่า เอลพิส ขึ้นมา โดยมีเป้าหมายเพื่อฟื้นฟูพื้นที่และพยายามนำเมือง Raccoon City กลับคืนสู่สภาวะปกติ แต่จนถึงตอนนี้แผนทั้งหมดยังคงถูกเลื่อนออกไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะปัญหาด้านความปลอดภัยที่ยังไม่สามารถรับรองได้ นี่คือข้อความส่วนหนึ่งที่เหล่าแฟนๆแกะออกมาได้ครับ จริงๆแล้วคำว่าเอลพิสเนี่ยมาจากตำนานกรีกโบราณครับ เธอเป็นเทพีแห่งความหวัง ซึ่งปรากฏตัวในตำนานกล่องแพนโดรา ตามตำนานเนี่ยซูสได้ส่งกล่องลึกลับไปให้กับสาวงามนามว่าแพนโดรา และสั่งห้ามไม่ให้เธอเปิดมันเป็นอันขาด ซึ่งแน่นอนว่าแพนโดราที่เกิดความสงสัยใคร่รู้ วันหนึ่ง เธอก็ได้เปิดมันออก ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือ สิ่งชั่วร้ายทั้งหลาย โรคภัย ความทุกข์ทรมาน ความตาย หลั่งไหลออกมาสู่โลกมนุษย์ แต่ทว่าภายใต้ความหายนะที่เกิดขึ้น กลับมีสิ่งสุดท้ายที่ไม่ได้หลุดลอดออกไปจากกล่องนี้ ซึ่งมันก็คือเอลพิส หรือความหวัง ซึ่งในตำนานนี้เองนะครับ ความหวังถูกตีความได้สองความหมาย ทางหนึ่งมองว่า แม้ว่าโลกจะเต็มไปด้วยความทุกข์ แต่ความหวังเนี่ยยังคงอยู่กับมนุษย์เสมอ เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้มนุษย์เรายังสู้ต่อไป ส่วนอีกทางก็มองว่าเอลพิสที่ถูกขังอยู่ในกล่องเนี่ยจริงๆแล้วหมายความว่ามนุษย์ถูกทิ้งให้หลงอยู่กับความหวังลวงตา เป็นสิ่งที่คอยกักขังเราให้ต้องทนกับความทุกข์ และเราก็ไม่เคยหลุดพ้นจากความทรมานนี้ได้เลยจริงๆ และเมื่อเรามาเชื่อมโยงตำนานนี้เข้ากับ Resident Evil Requiem โครงการ Elpis จึงไม่ใช่แค่ชื่อโครงการธรรมดาธรรมดา แต่มันอาจเป็นสัญลักษณ์ของความหวังของผู้คน และความตั้งใจของรัฐบาลที่ต้องการจะฟื้นฟูเมือง Raccoon City แต่ทว่าในขณะเดียวกัน มันก็อาจซ่อนความลับบางอย่างเอาไว้ เหมือนกับกล่องแพนโดรา ที่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นโครงการที่ซ่อนบางอย่างที่ชั่วร้ายเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธชีวภาพรุ่นใหม่ การทดลองที่ผิดศีลธรรม และความจริงที่ถูกปิดบัง ที่ใช้ความหวังเป็นเพียงภาพลวงตานั่นเองครับ อย่างไรก็ดี นี่เป็นเพียงการวิเคราะห์จากผม Raccoon Broadcast เพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับ เราก็คงต้องรอไปหาความจริงพร้อมกันอีกครั้ง ในตอนที่ตัวเกมวางจำหน่ายครับ Resident Evil Requiem จะวางจำหน่ายให้กับเครื่อง PlayStation ไฟว์ Xbox Series X และ S และ พี ซี ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบหก ครับ แน่นอนว่ากว่าจะถึงวันนั้นเนี่ย ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับ ชาว Raccoon ทุกคน ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ครับ ผมก็อยากจะสอบถามเพื่อนๆว่า คุณจะเล่น Resident Evil Requiem ในมุมกล้องแบบไหน ระหว่าง First Person หรือ Third Person หรือจะเล่นตามที่เกมแนะนำแต่ละฉากไปเลย ยังไงก็ฝากคอมเมนต์มาให้อ่านกันบ้างนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ และขอบคุณทุกการสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็น Super Thanks หรือสมัครสมาชิกเป็นพลเมืองชาว Raccoon City กันนะครับ การสนับสนุนของพวกคุณทุกคน คือแรงผลักดันและกำลังใจให้ผมเดินหน้าต่อไป และถ้าคุณรักและคลั่งไคล้ Resident Evil ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์เจาะลึก lore เกมแบบนี้ จากช่องของเราที่ Raccoon Broadcast กันนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ชาว Raccoon ทุกคน